ถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาตัว Thermal Imager แบบนี้นะครับ มาใช้สักตัวหนึ่งเนี่ย ผมเชื่อว่า จะมีรุ่นนี้อยู่ในตัวเลือกของคุณผู้ชมแน่ๆนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ มีความน่าสนใจหลายอย่างนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ทำให้มีคุณผู้ชม สอบถามเข้ามาทางหลังไมค์ค่อนข้างเยอะนะครับ กับตัวนี้เทียบกับอีกตัวหนึ่งที่ มันคล้ายคลึงกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันคือ 260A นะครับ คุณผู้ชมก็จะ สงสัยนะครับว่ามันต่างกับเจ้าตัว B ยังไงนะครับ มันคือรุ่นเดียวกันนะครับ A กับ B ต่างกันแค่ A กับ B แค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็จะมีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ คลิปนี้ผมจะมาใช้โอกาสนี้นะครับในการเล่าประสบการณ์แล้วกันว่าเราจะมีวิธีการเลือก Thermal Imager มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ยังไงบ้างนะครับ ต้องเลือกยังไง ต้องพิจารณาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็นอกจาก ความคุ้มค่าแล้วก็เรื่องของราคานะครับ มันก็จะมีเหตุผลอื่นๆ ที่ทำให้เรา ต้องตัดสินใจว่าเราควรจะเลือกซื้อตัวไหนดีนะครับ แล้วก็ทำไมผมถึงเลือกซื้อเจ้าตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าอันนี้ผมได้รับคำถามนี้บ่อยมากๆเลย บ่อยมากๆนะครับ หลายๆหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาทางหลังไมค์นะครับ ว่าเจ้าตัว 260A ตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะครับ 260A กับ 260B นะครับ มันต่างกันยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือคำถามแรกนะครับคำถามที่2เนี่ยผมก็จะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็วิธีการดูนะครับ ว่าเราจะเลือกยังไงบ้างนะครับ เราจะพิจารณาตัวแปรอะไรบ้างนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคเลยแล้วกันนะครับ ว่าทำไมผมถึงเลือกเจ้าตัว A มากกว่าเจ้า B นะครับ จริงๆรูปลักษณ์ภายนอกมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ สเปคมันเลยแล้วกัน อันนี้ผมขออ้างอิงกับ จากเว็บของ AliExpress แล้วกันนะครับ ตัวนี้ UTi 260B นะครับ กับ UTi 260A นี่นะครับ นี่ UTi 260A กับ B ว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะเห็นจากหน้าแรกของ AliExpress ของหน้า Product นี้เนี่ยก็คือว่าราคาของ B กับ A เนี่ยมันต่างกัน เห็นไหมครับ A เนี่ยมันราคาที่ประมาณ 12,000นะครับ ตีเป็นเลขกลมๆเนาะประมาณ 12,000นะครับ ขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มที่เราซื้อแล้วก็โปรโมชั่นด้วยนะครับ A เนี่ยมัน 12,000 ส่วน B เนี่ยมัน 14,000ครับคุณผู้ชม ต่างกันประมาณสัก 2,000 นิดๆนะครับ 2,000 นิดๆ ระหว่างตัว A กับตัว B นะครับ นี่เห็นไหมครับ A 12,000 B 14,000นะครับ แล้วอะไรที่มันต่างกันนะครับ จริงๆในหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ น่าจะพอ สังเกตเห็นนะครับว่าเวลาที่เราเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ คอลัมน์แรกเป็น A นะครับ คอลัมน์ที่2เนี่ยเป็น B A ก็คือตัวที่เรามีอยู่ในมือก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็น A นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ นี่เป็นตัวนี้ ส่วน B เนี่ยคือตัวนี้แต่ว่าภายนอกมันเหมือนกันเดะเลยนะครับ มันเหมือนกันเดะต่างกันแค่ภายในนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในอะไรที่มันต่างกันบ้างนะครับ สิ่งที่เหมือนกันก่อนก็คือ resolution นะครับ ทุกอย่างเหมือนกัน Pixel เหมือนกันนะครับ ซอฟต์แวร์ที่ใช้ก็เหมือนกัน จริงๆ ซอฟต์แวร์เนี่ยเราไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ ก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ใช้ได้เลยเหมือนที่ผมทำให้ดูตอนนี้เนี่ย เห็นไหมครับว่าผมเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วก็ ใช้ได้เลยนะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนึงว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างของเจ้าตัว A กับ B ก่อนแล้วกัน accuracy ก็บวกลบ 2 องศาเท่ากันนะครับ ไม่มีอันไหนแม่นยำกว่าอันไหนนะครับ ก็มันเท่ากันตามสเปคนี้ visible light lens นี่อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ มีตรงนี้ที่แตกต่างเหลืองๆ2อันนี้ เดี๋ยวเราไปดูอันอื่นที่มันไม่ต่างก่อนแล้วกัน frame rate ก็เท่ากันนะครับ 25 Hz เท่ากัน frame rate ก็คืออัตราการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อัตราการจับภาพใน 1 วินาทีของเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่เขาใช้นะครับ มันจับภาพได้ที่ประมาณ 25 Hz ก็คือ 25 ภาพต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ส่วน field of view ตัวนี้ก็เป็นมุมมองของภาพนะครับ มุมมองของภาพหมายความว่า อันเนี้ย 56 คูณ 42 หมายความว่า 56นี่คือแนว vertical แนวตั้งตรงนี้นะครับ มันจะจับภาพแนวตั้งได้กว้างกว่า ส่วน 42 องศาเนี่ยคือแนวระนาบนะครับ แนวนอน มันจะได้ 42 องศานะครับ ทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เหมือนกัน แต่สิ่งที่มันต่างกันระหว่าง A กับ B นะครับ ก็คือตรงนี้ range แล้วก็ visible light lens นะครับสองอันนี้ที่มันต่างกันขึ้นมา 2,000 บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วว่า 2,000 บาทเนี่ยคุณผู้ชมสนใจ ฟีเจอร์นี้หรือเปล่านะครับ ฟีเจอร์แรก คุณสมบัติแรกแล้วกันนะครับขออภัย คุณสมบัติแรกก็คือ range มันกว้างกว่านะครับ อันนี้ตัว B เนี่ยมันกว้างกว่าถึง 550 องศาเซลเซียสเลย เนี่ยตัวนี้นะครับ 260B มันถึง 550 องศาเซลเซียสเลย ในขณะที่เจ้า A เนี่ย เจ้าตัวที่ผมมีเนี่ย ก็จะเป็นตัว A ตัวนี้นะครับ มันได้ถึง 400 องศาเซลเซียสนะครับ ตรงนี้น่าจะไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะ คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจนะครับ ก็คือว่า ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่คุณผู้ชมนำไปใช้งานแล้วล่ะว่า อุณหภูมิสูงสุดที่คุณผู้ชมนำไปใช้งานเนี่ยมัน กี่ร้อยองศาเซลเซียสนะครับ สมมติว่าเราเอาไป จับภาพอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นผมเอามาจับภาพหัวแร้งนะครับ สมมติว่าเป็นหัวแร้งแบบนี้เนี่ยหัวแร้งแบบนี้นะครับ อุณหภูมิของมันก็ไม่ได้ถึง 400 แน่ๆ ไม่ได้ถึง 500 แน่ๆ ดังนั้นผมก็เลือกเจ้าตัวเล็กนะครับ ถ้าเกิดว่างานของผมใช้งานกับหัวแร้งค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็จะเลือกเจ้าตัวเล็กแล้วกันนะครับ ก็คือ 400นั่นก็เหลือเฟือ เพราะว่าหัวแร้งเนี่ยปกติก็สักประมาณ 2-300 400 เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ได้สูงกว่านี้มากนัก แต่ใดๆก็ดีนะครับ ยิ่งสูงกว่าก็ยิ่งดีนะครับ เราไม่รู้ว่าในอนาคตเราอาจจะได้เอาไปใช้งานอะไรที่มันเกิน 400 องศาเซลเซียสขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ถึง 550 เนี่ยก็ดีนะครับ ถือว่าดีเลย range เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแค่ตัวแปรเดียวที่ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นมา 2,000 บาทนะครับ แต่ว่าผมว่ามีตัวหนึ่งที่น่าสนใจกว่า ก็คือเจ้านี่นะครับ Visible Light Lens นะครับ เจ้าตัว A เนี่ยมันไม่มีนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเรามาดูตรงนี้เนี่ย มันไม่มี visible light lens นะครับ visible light lens ก็คือว่าเป็นเลนส์ที่เอาไว้ส่องภาพที่เราเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ด้วยความยาวคลื่นแสงที่ตาเรามองเห็นนี่แหละ อันนี้มันจะมีเลนส์ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ การเพิ่มเลนส์ตัวนี้เข้ามาถึงแม้ว่า resolution มันจะแค่นี้ก็จริง แต่ว่ามันจะมีฟังก์ชันหนึ่งเพิ่มเข้ามาให้เรานะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะใช้โหมดภาพต่างๆ เดี๋ยวผมให้ดูในนี้แล้วกันนะครับ ประกอบกัน มันจะมีโหมดภาพหนึ่งเพิ่มเข้ามาให้นะครับสมมติว่าเราเลือกที่ palette ตรงนี้ จริงๆ ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ตรงเมนูนี้หรือเปล่านะครับสำหรับตัวโมดูล B นะครับ แต่คิดว่ามันน่าจะอยู่ในนี้ เวลาที่มันมีเลนส์ที่มองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย มันจะทำให้เราจับภาพแบบนี้แล้วภาพที่เราเห็นตรงนี้นะครับ มุมซ้ายของจอเนี่ย เป็นภาพที่ตาเรามองเห็นจริง ๆ แล้วก็มันจะเอาอุณหภูมิ แล้วก็แสงต่างๆเนี่ยไอ้แสง palette สีต่างๆเนี่ยเอาไปใส่ในนั้นได้ด้วยอย่างเช่นแบบนี้นะครับ อันนี้เราจะเห็นเป็นแค่ขาวดำใช่ไหมครับ ส่วนที่มันร้อนๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นแค่สีแดง แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยมันเป็นขาวดำหมดเลย แต่ว่าถ้ามี visible lens ขึ้นมาเนี่ย visible light lens เข้ามาเนี่ย มันจะเห็นเป็นภาพปกติเหมือนกล้องที่เราถ่ายเหมือนที่เราเห็นเนี่ยในหน้าจอฝั่งนี้เลยนะครับ มันจะเห็นเป็นภาพแบบนี้เลย แล้วก็มีส่วนที่เป็นร้อนๆแบบนี้ขึ้นมา นี่คือฟีเจอร์หนึ่งที่ผมว่าก็น่าสนใจนะครับ ในราคาที่เพิ่มขึ้นมา 2,000 บาทเนี่ย แล้วมันมีฟีเจอร์นี้เพิ่มเข้ามาให้เนี่ย ผมว่าดีนะครับ แต่เจ้าตัวนี้มันไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ มันมีแค่แบบนี้ มีแค่แบบพื้นฐานที่ ที่ ใช้กันแบบปกติปกตินะครับอย่างผมก็ใช้ Ion ตัวนี้นะครับ Ion ตัวนี้ แบบนี้ ขึ้นอยู่กับลักษณะงานของเรานะครับ ว่าเราจะเอาไปใช้แบบไหน ผมว่าถ้าใครไม่ติดปัญหาเรื่องของ งบประมาณนะครับ ผมว่าเจ้าตัว นี้เนี่ยก็น่าสนใจ เจ้าตัวที่เนี่ยนะครับ เจ้า B เนี่ยก็น่าสนใจ เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยนะครับ มันกว้างกว่า ถึง 550 องศาเซลเซียสเลยนะครับ แล้วก็มี visible light lens ตัวนี้เพิ่มเข้ามาทำให้ฟีเจอร์การใช้งานตัวนี้ของเราเนี่ย มันหลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ คำตอบนะครับคำตอบที่คุณผู้ชมถามมาเยอะมากๆเลยสำหรับคำถามแรกนี้เนี่ย ว่า A กับ B มันต่างกันยังไงนะครับ ผม ค่อนข้างแปลกใจ ว่า เฮ้ยทำไมคุณผู้ชมให้ความสนใจขนาดนี้ แล้วก็แชทเข้ามาถามหลังไมค์เยอะมากๆเลยนะครับ หลายหลายคนมากๆเลย หลายท่านมากก็ รู้สึกดีใจนะครับที่มีคนสนใจนะครับ ว่าทีแรกผมก็ไม่นึกว่าจะมีคนสนใจเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ ก็ลองทำคลิป Unbox แล้วก็พรีวิวคร่าวๆลงไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นอุปกรณ์ค่อนข้างเฉพาะทางอยู่นะครับ ก็เลย อาจจะเป็นผู้ใช้งานที่ค่อนข้างเฉพาะทางถึงจะสนใจเจ้าตัวนี้จริง ๆ นะครับ คำถามแรกที่เจอก็คืออันนี้เลยครับคุณผู้ชม A กับ B ต่างกันยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดังที่ผมอธิบายไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมเข้ามาดูก็น่าจะเห็นนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็คือ range ของตัว อุณหภูมินะครับ มันได้กว้างกว่าจากลบ20 องศาเซลเซียสเนี่ย ตัว A มันได้ถึง 400 ตัว B มันได้ถึง 550 เลย มันก็ อ่านได้ร้อนมากขึ้นนะครับ ร้อนกว่ามากขึ้นนะครับ แล้วก็มี visible light lens เข้ามาด้วย อันนี้ผมว่าดีนะครับ ค่อนข้างดีเลย ทีนี้มาสู่คำถามที่2นะครับ ก็คือว่า เวลาที่เราจะเลือกเจ้า Thermal Imager ตัวนี้เนี่ยมาใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย เราควรจะพิจารณาตัวแปรอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเรียกได้หลายชื่อนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ คุณผู้ชมว่าจะเรียกมันว่าอะไร ขึ้นอยู่กับ บริบทนะครับ ขึ้นอยู่กับสังคม ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วกันนะครับ ว่าจะเลือกที่จะเรียกมันว่าอะไรนะครับ จริงๆ มันก็มีคำเรียกทั้ง Thermal Imager นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อเรียกที่ค่อนข้าง worldwide นะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับที่ผมซูมให้ดูเดี๋ยวให้ดูก่อนตัวนี้นะครับเนี่ย Thermal Imager ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นคำเรียกที่ค่อนข้าง worldwide นะครับ worldwide เขาจะเรียกว่า Thermal Imager นะครับ หรือจะเรียก Thermal scanner ก็ได้นะครับ Thermal scanner มันก็จะเป็นคำที่ใกล้ๆเคียงกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมา search ดูนะกันนะครับ แบบนี้นะครับ จะใช้คำว่า thermal scanner แบบนี้ก็ได้ thermal imaging camera ก็ได้นะครับ หรือว่าเนี่ยแบบนี้ก็ได้ thermal imaging camera แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ thermal imaging camera ก็ได้ หรือว่า thermal imager ก็สั้นสุดแล้วท่าน imager นะครับ แบบนี้ thermal imager ก็จะสั้นสุดละ จริงๆ จะเรียกมันว่าอะไรก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ว่าเราหมายถึงเจ้าตัวนี้นะครับ อย่างอันเนี้ย อย่างตัวเว็บไซต์ตัว Official ของเขาเองเนี่ย เขาก็เรียกว่าเป็น thermal camera นะครับ thermal camera thermal camera ตัวนี้นะครับ ก็เป็นกล้อง thermal นั่นเองนะครับ กล้องอุณหภูมิ thermal camera จะเรียกมันว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ยึดสักชื่อหนึ่งไว้ก็ได้ เวลาที่เราใช้สื่อสารกันนะครับ แต่มันก็จะเรียกได้หลายชื่อเนาะ อย่างนี้เราก็จะเรียกว่า thermal imager นะครับ thermal imager โอเค อันนี้คือประเด็นที่เรื่องชื่อเรียกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลือก thermal imager นะครับสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมจะจริงๆมันมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับสำหรับตัวที่ผมเลือกเนี่ย อย่างแรกที่ผมจะดูก็คือผมจะดูเจ้าตัวนี้นะครับ resolution นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันว่าตัวนี้มีสเปคไหม นี่ตัวนี้นะครับ สิ่งแรกที่ผมมักจะดูนะครับก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับ infrared resolution นะครับ อันนี้มัน 256คูณ192 ผมจะพยายามเลือกเจ้าตัวนี้ให้มันใหญ่ที่สุดก่อนเท่าที่จะมีนะครับ 256/192คูณ192 นะครับ 256 นี่คือแนวตั้งนะครับ แล้วก็ 192 นี่คือแนวนอน มันจะถ่ายออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นเนี่ยแบบนี้ อันนี้จากขวามาซ้ายเนี่ย 192 พิกเซลนะครับ จากล่างขึ้นไปบนเนี่ย จากบนลงมาล่างก็ตามแต่นะครับ มันก็จะ 256 พิกเซลนะครับ จุดของอินฟราเรดตรงนี้นั่นเอง คือไม่ใช่แค่จอนะครับ คือหมายถึงว่าจุดตรงนี้ จุดของกล้องตรงนี้เนี่ย เวลาที่มันส่องออกไปนะครับ อย่างอันนี้คืออย่างแรกที่ผมจะดูนะครับ ส่วนอย่างที่ 2 ก็คือ ผมมักจะดูตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวแปรที่ 2 ที่มักจะดู range ของการวัดอุณหภูมินั่นเองว่ามันได้กว้างแค่ไหนนะครับ อันนี้ตัวแปรที่ 2 ที่ผมให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ อย่างเนี้ยลบ 20 องศาเซลเซียส จนถึง 550 องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้คือตัว B นะครับ ไม่ใช่ตัว A ตัวนี้ สเปคที่เราดูอยู่ในตัวนี้มันคือสเปคตัว B นะครับ มันคือสเปคตัว B เนี่ยอย่างเนี้ย 550 นะครับ อันนี้คือตัวแปรที่ 2 ที่ผมมักจะดู หรือว่าเราดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยมันถึง 550 องศาเซลเซียสนะครับ อย่างแรกคือ resolution นะครับ อย่างที่ 2 คือตัว range ของอุณหภูมินะครับ เนี่ยก็คือ temperature นะครับ temperature measurement range ให้มันกว้างๆไว้ก็ยิ่งดีนะครับ กว้างๆกว้างๆไว้ก็จะดีกว่านะครับ จริงๆ หลักๆ ผมก็จะดู 2 อย่างนี้นะครับ หลักๆเลย อย่างอื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะว่าจะเอาไปใช้งานยังไงนะครับ ถ้าสมมติว่าใช้งานดูหน้าจอบ่อยๆเนี่ยผมก็จะเลือกหน้าจอที่มันกว้างๆหน่อย อย่างอันนี้นะครับก็ 2.8 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น LCD ปกติ แต่หน้าจอเนี่ยผมไม่ค่อย serious เท่าไหร่นะครับ ผม serious เรื่องของตัวนี้มากกว่า IR resolution นะครับ แล้วก็เรื่องของ temperature measurement range ตัวนี้นะครับ 2 ตัวแปรนี้ค่อนข้างสำคัญสำหรับผมนะครับ แล้วก็ frame rate ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ spectral range ก็ไม่เท่าไหร่ แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คน ส่วน FOV หรือว่า field of view ตัวเนี้ยก็ยังไงดี มันคือมุมมองของการมองภาพนะครับคุณผู้ชม มันคือมุมมอง เราต้องการมุมมองกว้าง มุมมองแคบยังไง มันเหมือนกับกล้องที่เราถ่ายด้วยเลนส์ wide หรือว่าเลนส์ปกติ หรือว่าเลนส์ macro มันเหมือนระยะของกล้องที่เราใช้ถ่ายภาพนะครับ ว่าเป็นระยะ telephoto หรือว่าระยะปกติ หรือว่าระยะที่สั้นมากๆนะครับ คือมันคือตัวนั้นมันก็จะส่งผลกับ FOV ตัวนี้นะครับ ว่าเรามันมุมมองมันกว้างมันแคบแค่ไหนนะครับ ก็จะดูตรงนี้ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ค่อยสำคัญสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็คงไม่ค่อยได้ไปซีเรียสเรื่องมุมมองของภาพขนาดนั้นว่ามันจะกว้างมันจะแคบมันจะสูงมันจะแคบขนาดไหนนะครับ ขอแค่ตัวแปรอื่นมันโอเค ผมว่าก็พอละ อันนี้คือ 2 หลักๆ 2 ตัวแปรหลักๆที่ผมจะดูนะครับ ก็คือ resolution IR resolution นะครับ แล้วก็ช่วงของอุณหภูมิที่มันสามารถวัดได้นะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือว่า resolution เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อันนะครับ คืออันนี้กับอันนี้มันไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม มันไม่เหมือนกันก็คือว่าเนี่ย IR resolution ก็คือ resolution ของเซนเซอร์นะครับ ส่วน resolution อันนี้มันคือ resolution ของ display นะครับของหน้าจอ ดังนั้นคุณผู้ชมต้องดูดีๆ เพราะว่า resolution ของ IR เนี่ยส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของภาพที่ได้นะครับ มันเหมือนเซ็นเซอร์ของกล้องของเรานั่นเอง ยิ่งเซ็นเซอร์ใหญ่มันก็จะยิ่งรับภาพได้ดีนะครับ เม็ดเซ็นเซอร์ใหญ่ก็จะยิ่งรับภาพได้ดีขึ้นนะครับ ยิ่งเยอะก็จะยิ่งรับภาพได้มากขึ้น resolution ก็จะดีกว่านะครับ ก็จะดีขึ้นนะครับ อันนี้ควรจะดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ อันนี้คือของหน้าจอก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วนะครับ จริงๆมันก็จะมีตัวแปรอื่นอีกนะครับ อย่างเช่น accuracy อันนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้งานที่จริงจังมากๆเลยเนี่ยเราก็ควรจะดูตรงนี้ประกอบด้วยนะครับ ตัว accuracy ตรงนี้ อันนี้ก็บวกลบประมาณ 2 องศาเซลเซียสนะครับ บวกลบ 2 องศาเซลเซียสก็ประมาณสัก 2%อันนี้เขาก็ตีเผื่อไว้นะครับ บวกลบ 2%สมมุติว่าเราเอาไปวัดน้ำเดือดที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสพอดี สมมติว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเจ้าสิ่งนั้นมันได้ 100 องศาเซลเซียสนะครับ มันอุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส แต่ว่าเวลาเราเอาตัวนี้ไปวัดเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ตั้งแต่ 98 จนถึง 102 องศาเซลเซียสก็เป็นได้นะครับ มันก็มี error บวกลบ 2 องศา บวกลบ 2%ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ดูไว้ก็ใช่ว่านะครับตัว emissivity ตัวนี้นะครับ ก็จริงๆก็ปรับได้ตั้งแต่ 0.01 จนถึง 1 อันนี้ก็ปรับได้ default อยู่ที่ 95 ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ หลักๆผมก็จะดูแค่ 2 อันนี้แหละ โอเค สุดท้ายนะครับ สุดท้ายของคลิปนี้ มันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปละ ก็คือเรื่องของฟังก์ชันอื่นๆ ตรงนี้เลยนี่ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมสนใจแล้วก็อยากใช้มันหรือเปล่านะครับ ฟังก์ชันเหล่านี้เนี่ยอันนี้คิดว่าน่าจะดูพิจารณาเองได้นะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง แต่รายละเอียดมันก็น่าจะมีอยู่ ผมว่าเอาไว้คลิปต่อไปดีกว่านะครับ คลิปนี้น่าจะยาวละ จริงๆผมกะจะไม่ให้เกิน 15 นาทีนะครับ ตอนนี้มันก็ยาวมา 19 นาทีละ เดี๋ยวผมตัดไว้ EP ต่อไปแล้วกันนะครับว่าฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัว Thermal Imager นะครับที่เราควรจะดูนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เราดูแค่ 2 ตัวแปรนี้เราคิดว่ามันดีกว่าจริง ๆ ไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่แค่ 2 ตัวแปรนี้ อันนี้คือ 2 ตัวแปรแรกที่ผมดูเฉยๆนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับ จริง ๆ มันมีหลายอย่างมากเลย รวมถึงที่ผมต่อเข้าจอแล้วก็ทำแบบนี้ได้ด้วยเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะมีทุกอันนะครับคุณผู้ชม อันนี้เราต้องดู โอเค เดี๋ยวไว้ EP หน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของฟังก์ชัน เจ้าตัว Thermal Imager นะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วก็ฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ เดี๋ยว EP นี้ขอไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวยาวเกินไป สวัสดีครับ